ลื่นหัวแตก 70 เฟรมนิ่งๆครับผมแรมเครื่องกินไปเกือบ 20 กิกครับ อันนี้คือข้อดีของมีแรมเยอะกับเกมที่กินแรมเยอะๆนะครับ จะส่งผลดีมากๆเลยนะ จะทำให้เราเล่นเกมแบบลื่นไหลมากๆ โอ้ยอันนี้ เสียงไพลอตสนอหูจกไม้พูขึ้นมา ฟาด นี่ โดนหัวเยอะเยอะเยอะตายด้วยหนึ่งโต หัวไอหมาไอ้เชี่ยตายสองเอ้ยเอ้ยอย่านะอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ย ทดสอบเกม Warzone 2 นะครับ การปรับตั้งค่า Full HD Preset ปรับเป็น Extreme นะครับ DLSS ปรับโหมด Balance frame rate ที่ทำได้ครับอยู่ที่ประมาณ 100 เฟรมต้นๆ อุ้ย อุ้ย เหมือนเราจะโดนจับได้นะ ครับเล่นลื่นไหล อุณหภูมิ CPU อยู่ประมาณ 46 องศาครับ การ์ดจออยู่ 17 โอ้โห เย็นมากๆครับ อันนี้ห้องแอร์นะ เปิดฝาข้างทิ้งไว้นะครับ โดยรวมแล้วอ๋อ เล่นลื่นหัวแตก เอ๊ะทำไมเป็นแบบสีคงเขียวๆเนาะโดนจับได้บ่นอนี่ เฮ้ย เพื่อนเราโดนคิวแล้ว จัดไป AK ยิง ยิงคูยิงคู เฮ้ยมันลูกซองนี่หว่า ไปครับกระชับพื้นที่ นั่นปืนอะไรวะ โอ้ยโอ้ย ระเบิดจากไหนวะ เฮ้ย เสียงระเบิดแต่ใสว่ะ นี่ครับเล่นลื่นไหลเฟรมไม่กระตุกเฟรมไม่กระชากเลยครับแรมเครื่องกินไปประมาณ14 กิก เฮ้ยเจอวุ้นในตำนาน ปั๊บ นี่ มัสแมนยิงผ่านรูเก้าอี้ เป็นไง ลื่นหัวแตก เอาละประมาณนี้เลยครับทุกคนต่อเกมฮอกวอตส์เลยนะครับปรับเป็น Full HD เปิด frame gen ด้วยนะครับ frame gen จะเปิดได้เฉพาะการ์ดจอ 4,000 ซีรีส์นะครับ 3,000 ซีรีส์เปิดไม่ได้ข้อได้เปรียบก็คือพอเปิดปุ๊บ frame rate พุ่งเป็นร้อยเลยนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของภาพที่สวยงามอีกด้วยนะครับนี่ครับ frame rate ที่ทำได้อยู่ที่ 70 ถึง 80 เฟรมเลยทีเดียวนะแล้วก็ภาพที่ได้ครับ สวยงามแสงเงาต่างๆสมจริงครับผม ใส่ skill ครับ นี่ครับช่วงใส่ skill frame rate แทบจะไม่ตกเลยนะครับ โอ้โห นี่เรารังแกสัตว์ป่าเกินไปไหมเนี่ย ตรงนี้มีอีกหนึ่งตัวครับ โอ้ตัวนี้ ตัวโหดเลยตัวเนี้ย อ่ะเอาสาด skill กันสักหน่อย นี่ นี่เก็บเก็บเก็บ เผาเผาเผา โอ้ดูมันช็อกดูมันช็อก เดี๋ยวให้น้องกระโดดใส่สักหน่อยดีกว่า มาโดดมา นี่เพราะว่า โอ้โหถ้าสะท้อนกลับมันกินเอฟเฟกต์มากครับทุกคน ไปครับนี่นะ ลองขับ ขี่ไม้กวาดเร็วๆครับ ดูเฟรมไม่กระตุกไม่กระชากเลยนะ70 เฟรมนิ่งๆครับผมแรมเครื่องกินไปเกือบ20 กิกครับอันนี้คือข้อดีของมีแรมเยอะกับเกมที่กินแรมเยอะๆนะครับจะส่งผลดีมากๆเลยนะ จะทำให้เราเล่นเกมแบบลื่นไหลมากๆนี่ แล้วก็ตอนนี้นะเรามองไปที่เมืองเห็นไหมครับเนี่ยพอมีพวกเมืองอะไรต่างๆก็ ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับภาพสวยงาม ลองหันกลับไปครับนี่โอ้มังกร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  เฮ้ยตามมังกรตามมังกร นี่ครับ เหินขึ้นฟ้าเหินขึ้นฟ้า โอ้โหไม่ เหินไม่ได้ว่ะสุดแค่นี้โอ้โห โอเคประมาณนี้เลยครับบอกเลยว่าเล่นลื่นไหลหายห่วง โอ้โหแทบไม่สะดุดเลยครับทุกคน มาต่อกับ pubg นะครับปรับความเร็วเป็น Full HD แล้วก็ Very Low นะแล้วก็ Texture Ultra View Distance Ultra ครับ frame rate ที่ได้อยู่ประมาณ200 เฟรมเลยครับนี่ ตรงนี้นะครับ คนเยอะๆนะอันนี้ด่านเล็กนะพอมองไปที่ตำแหน่งคนเยอะๆก็อยู่ประมาณ140-150 เฟรมนะครับโดยรวมแต่ถ้ามองไปข้างนอกไม่ได้เห็นคนอะไรก็จะอยู่ประมาณ200เลย เดี๋ยวเรามาลองปรับสุดกันดูบ้างครับผม ปึ๊บ ปรับ Ultra ครับ frame rate ที่ได้ก็อยู่ประมาณ100 เฟรมต้นๆครับผมนี่ โดยรวมแล้วก็เล่นได้อย่างลื่นไหลครับแต่ถ้าคนเยอะๆก็อยู่ประมาณ70ถึง100 เฟรมนะครับนี่อันนี้ ด่านทะเลทรายนะครับเดี๋ยวเรามาลองลงเมืองใหญ่กันดูบ้างดีกว่าว่าจะได้ประมาณกี่เฟรมพอลงในเมืองแล้วนะครับ frame rate ก็อยู่ประมาณ70ถึง100 เฟรมนะก็ขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งที่เราไปพอเราหันเข้าเมืองแบบเมืองเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะอยู่ประมาณ70ถึง80 เฟรมนี่คือ ultra เลยนะครับการ์ดจอรัน100นะเนี่ยครับเห็นไหมพอหันเข้าเมืองก็อยู่ประมาณ90ถึง100 เฟรม frame rate นิ่งๆครับผมเสถียรมาก ตามนี้เลยเดี๋ยว ไหนๆก็เข้ามาใน PUBG แล้วเนาะขอยิงปืนสักหน่อยแล้วกัน นะครับ โอ้ย ปืนนี้มันโหดจัด ยิงทีนี้ ปืนนี่ดีขึ้นฟ้าเลย โอ้ยอันนี้ เสียงไพลอตสนอหู โอเคครับผม เดี๋ยวขออีกหนึ่งก๊อกขอหนึ่งก๊อก นี่เราก็มาต่อเกม GTA V 5M เลยนะครับตอนนี้กำลังซัดกันนัวเลยนะนี่จำลองการทำ story เลยนะครับ frame rate ที่ทำได้อยู่ที่ประมาณ150 เฟรมการ์ดจอก็ run เต็มที่ครับ 90% CPU run ประมาณ 28-29% นี่นะโอ้โหเล่นลื่นๆเลยเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู setting ครับ Very High เหมือนเดิมเพราะว่าสเปคคอมเรามันแรงอยู่แล้วนี่ครับ Very High ทุกอย่าง กราฟิกสวยๆ ทำ story ทำงานดำได้หมดครับสเปคนี้นี่จำลองคนที่ เยอะๆเลยนะครับทำ story 10-20 คนนะครับนี่ เดี๋ยวจกไม้พูขึ้นมา ฟาดนี่ โดนหัวเยอะเยอะเยอะตายด้วยหนึ่งโต เล็งดีๆเล็งดีๆเล็งดีๆหัวไอ้หมาไอ้เชี่ยตายสองเอ้ยเอ้ยอย่านะอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้หลบเมื่อกี้หลบ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม้พูไม้พู ไม้พูแพ้ขวดไม้ เฮ้ยเดี๋ยวจะกระโดดเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยตายโอ้ย หลบไม่พ้นว่ะ จังหวะนี้เราต้องมีแก้แค้นแล้วทุกคน จังหวะนี้ต้องมีแก้แค้นแล้วนะเอาถ้าใครสนใจนะครับ สั่งบอกคอมกับ adpok มีบริการลงเกมให้ด้วยนะถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยมีเก็บเงินปลายทางด้วย นี่มีเก็บเงินปลายทาง นี่ รับบัตรเครดิตรับดิชช็อปนะครับเฮ้ยนี่ มาทำลาย โอ้โหมันโดนจ้วงเออ โอ้มาทำลายคู่ต่อสู้เราได้ไงนะถ้าใครสนใจนะครับหรือว่าอยากได้คอมตู้ปลาแบบนี้ไปดูรีวิวย้อนหลังกันได้เลยนะโอ้ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ นี่แน่ เดี๋ยวเราไปหาใส่สนับดีกว่าเนาะเราแบบเน้นไอ้หนุ่มมันเมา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  ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อ่ะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวป๊อกขอตัวไปเตรียมส่งคอมให้ลูกค้าก่อน นี่โอ้โหหมอบเราได้แก้แค้นแล้ว นี่ขอสองตัวเถอะขอสองตัวเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้จบเลยโดนพ่อหนุ่มหมาป่าเอาละครับตามนี้เลยครับผม